สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวคริปโตเคอเรนซีกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกลตเป็นผู้พ่ายแพ้นั่นเอง เราก็ต้องรอ
พี่ๆคิดเห็นกันยังไง เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงว่า เรามาติดตามเจ้าตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ กันนิดหนึ่งนะครับ ว่าช่วงนี้ มีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับอ่า Overview นะครับ ตอนนี้นะ ทางอ่า Grayscale นะครับเออ Grayscale เนาะน่าจะ Grayscale แหละอ่าเขาก็ขายเหรียญอีกแล้วนะครับ สองร้อยแปดสิบเก้า เค นะอ่าแล้วก็ Invest อ่า Invest อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เค นะครับ ส่วน Fidelity นะซื้อเพิ่มนะ แล้วก็ ARK Invest นะครับอ่า อ่า Fidelity ซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็ บี ไอ เนี่ยไม่แน่ใจว่าของใครนะครับ แล้วก็ Ho นะครับ ซื้อเพิ่มอีกนะครับ ก็ถือว่ายังคง มีแรงซื้ออยู่นะครับในช่วง วันที่ สิบสาม นะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ สิบสี่ ยังไม่มีการอัปเดตตัวการซื้อขายนะครับ อ่าเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ ช่วงนี้นะครับว่า Grayscale จะปล่อยของหมดหรือเปล่านะเออถ้าปล่อยของหมดก็ถือว่า happy นะ หลังจากนี้น่าจะพุ่ง to the moon กันได้ละ นะครับ โอเค ส่วน ในฮ่องกงเป็นยังไงบ้าง ได้ข่าวว่าแถวฮ่องกงนะเทกันยับเลยนะครับ โอ้โห ก็วันนี้นะครับฮ่องกงมีการเทขายไปมากกว่า ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บี ที ซี นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ ถ้าคิดเป็นเอ่อ เม็ดเงินนะ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แต่ก็ยังไม่เท่าโซนอเมริกานะครับ <laughs> โซนฝั่งอเมริกาเทเยอะกว่านะ เทกว่ากันเยอะเลยคนละเรื่องนะครับ เนื่องจากเขามีตลาดที่กว้างกว่าเนาะ แล้วก็ เม็ดเงินที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ อเมริกายังดูสวยกว่านะครับ เวลาเขาขายทีเป็นพันเหรียญนะบิตคอยนะ เวลาซื้อทีเขาก็ซื้อกันหลักพันเหมือนกันนะ ทางโซนฮ่องกงยัง นิดหน่อยอยู่ยังไม่มากมายเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ยังเป็น แท่งเขียวตัวนี้ยัง ดูดีอยู่นะครับสำหรับ Bitcoin นะการซื้อขายในช่วงนี้เนาะเมื่อ weight balance กับโซนเอเชียแล้ว ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะมีแรงซื้อขายที่มากกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นข่าวดีนะครับ ต่อมามาอัปเดตนะครับทาง มอนทรีออลนะครับ ธนาคารยักษ์ใหญ่ของแคนาดานะครับเข้าร่วมลงทุน Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ ข่าวนี้อัปเดตจากสยามบล็อกเชนข่าวสารบ้านเราเองนะครับ ก็เป็นธนาคารที่ ใหญ่อันดับ สี่ ของแคนาดานะครับ ได้เปิดเผยว่าตอนนี้นะครับ ได้รวบรวมที่จะขอเปิดกองทุนนะ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ หลายกองทุนพอสมควรนะ แล้วก็ยื่น เอกสารต่อสำนักงานกลตนะครับ หรือว่าทางเซกนั่นเอง เพื่ออนุมัติให้ สามารถให้ธนาคารเขาสามารถซื้อขายได้ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับธนาคารของมอนทรีออลนะครับ ก็มีมูลค่ามากถึง หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์นะครับ คิดว่ากองทุนนี้ก็น่าจะมีส่วนแบ่งทางการตลาด หรือว่าส่วนแบ่งในการเข้าไปใช้งานของธนาคารมอนทรีออลได้ พอสมควรนะ น่าจะดึงนักลงทุนได้มากพอได้อยู่พอสมควรนะครับ ก็รอลุ้นนะครับว่า ธนาคารนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ธนาคารในโซน สหรัฐอเมริกานะครับทยอยเข้ามาเปิดกองทุนนี้เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่มี ธนาคารแค่เจ้านี้เจ้าเดียวนะอ่ามอนทิเอ่อ ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อไปละอ่ามอนทรีออลนะครับ ก็ไม่ใช่เจ้าเดียวนะครับ มีของ Wells Fargo นะครับ ธนาคารขนาดใหญ่เป็นอันดับ สาม ของสหรัฐก็ทำการเปิดเผยว่าการลงทุน Spot Bitcoin อี ที เอฟ นี่จะเข้าร่วมด้วยอีกเจ้าหนึ่งรวมถึง เจ พี Morgan อีกเจ้าหนึ่งนะครับ ที่เราน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วเนาะ มาจะเข้าสู่ ตลาดของ Spot Bitcoin อี ที เอฟ เพื่อ หวังว่าน่าจะได้ส่วนแบ่งทางการตลาดในโซนนี้เพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ แล้วก็เป็นการที่เขามีการยื่นเอกสารขอ Spot Bitcoin อี ที เอฟ เพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะส่งผลอะไรต่อราคา Bitcoin ครับ แน่นอนครับส่งผลแน่ๆคือการซื้อที่มากขึ้นการเข้าถึงที่ง่ายขึ้น คราวนี้แหละครับมันจะได้ราคา ขึ้นไปอีกนะ น่าจะส่งผลต่อ มูลค่าของ Bitcoin นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ทางนักวิเคราะห์ เขามองเห็นแล้วว่า Bitcoin มันอาจจะไปถึง หนึ่งแสนดอลลาร์ก็เป็นได้ อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยหลัก อีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ จะทำให้ราคานั้นพุ่ง to the moon ได้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนละกันที่ดึงดูดนักลงทุนนะครับรายย่อยๆเข้ามาใช้งานได้มากขึ้นนะ ต่อมานะครับทาง Solana นะครับจับมือกับแพลตฟอร์มชำระเงิน ชื่อดังนะครับ CoinGate นะหวังว่าจะให้เหรียญโซนะครับ ได้ใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ คิดง่ายๆก็คือตอนนี้ Solana ก็ติด top top นะเกี่ยวกับ chain ที่มี use case ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ นอกจากเขาจะโด่งดังเรื่องเหรียญมีมแล้ว เขายัง โด่งดังเรื่องการใช้งานในส่วนอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็ล่าสุดนะครับทาง CoinGate นะครับเป็นผู้ Colgate <laughs> เหมือนเหมือนยาสีฟันอะไรไม่รู้เนาะอ่า CoinGate นะครับเป็นบริษัทผู้ให้บริการชำระเงินสกุลเงินดิจิตอลนะครับ ชื่อดังนะครับ ได้ประกาศจับมือกับ chain Solana นะครับ อ่าคิดง่ายๆก็คือการชำระครั้งนี้นะครับ มันจะทำให้ มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นในการจับจ่ายใช้สอยนะครับ ซึ่งสินค้าในร้านนี้ก็คือมีจำนวนมาก เยอะมากๆนะครับ เมื่อถ้าเทียบกับ Amazon แล้วก็น่าจะใกล้เคียงกันเลยพอสมควรนะครับ การใช้งานนะ แต่ Amazon นี่ไม่แน่ใจว่าเขาตอนนี้เขาเข้าร่วมในส่วนของการที่จะสามารถชำระเหรียญ ชำระสินค้าผ่านคริปโตเคอเรนซีได้หรือยังนะ ถ้าเข้าได้อีกก็น่าจะเป็นอีกก้าวหนึ่งเลยนะครับ ส่วน จำนวนผู้ใช้งานนะครับ ถามว่าเยอะไหมเยอะมากๆนะครับ ในหนึ่งวันนะครับ มีผู้ใช้งานเจ้าตัว CoinGate เนี่ยพุ่งไปถึง แปดแสนหกหมื่นแปดพัน ราย ก็คือจำนวนผู้คนนะครับที่เข้าไปใช้งานนะที่ Active ณตอนนี้แล้วก็ทำการวิเคราะห์ออกมานะครับว่ามีการใช้งานมากขึ้นนะครับ ถ้าเราลองดึงว่าสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ใช้เป็นคริปโตเคอเรนซีในการชำระเงินในครั้งนี้โดยใช้ chain ของ Solana หรือเหรียญของ Solana คิดว่า มูลค่าของ Solana จะพุ่งสูงไปถึงขนาดไหนนะครับ แล้วก็มี use case เข้ามาใช้งานมากขึ้นนะครับ ก็เมื่อเทียบดูนะตอนนี้นะครับ Daily Use ใน chain นะ อ่าขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ Daily Active นะ ไม่รู้ว่าโหลดเห็นหรือเปล่า อ่าเนี่ยนะครับ การใช้งานนะครับอ่า user by blockchain นะ ก็ตอนนี้นำโด่งก็เป็น Tron เนาะ ก็ตามมาด้วยอะไรเนี่ย อ่า Ronin นะครับ แล้วก็ Polygon นะครับ แล้วก็ บี เอ็น บี เนาะ Solana นี่ตามตูดเข้ามาเลยนะ ถ้า Solana เข้าใช้งานในโซนนี้ได้นะครับ ก็น่าจะพุ่ง to the moon เร็วๆนี้แน่นอนนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นการอัปเดตอีกหนึ่งส่วนนะว่า ถ้า ทาง Solana นั้นสามารถเปิดใช้งานตรงจุดนี้ได้นะครับ ก็สามารถทำให้ มูลค่า เหรียญของเขานั้นพุ่ง to the moon ได้นั่นเองนะครับ อ่า ต่อมานะครับมาอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับ GameStop นะที่เราดูเมื่อกี้นะครับ ที่เราดูเมื่อกี้นะ GameStop นะบอกว่า GameStop นะครับคริปโต จี เอ็ม อี นะราคาพุ่งขึ้นถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางรายการอ่าท่ามกลางมูลค่าเหรียญที่มันลดลงแล้วกันช่วงนี้นะครับ โดยเจ้าตัว GameStop เนี่ยเป็นเหรียญมีมอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่อยู่ใน chain ของ Solana นะครับ อ่า ตอนนี้ราคาพุ่งแรงมากๆนะ จุดที่พุ่งแรงมากๆที่ผมอ่านมาได้คร่าวๆคือมีทาง Exchange นะครับของ เอช ที เอ็กซ์ นะครับได้ประกาศ list เหรียญตัวนี้ขึ้นมาให้สามารถซื้อขาย ได้นั่นเองในช่วงวันที่ สิบห้า นี้นะครับ อีกหนึ่งวันนะ หรือว่าวันพรุ่งนี้เวลา เจ็ดโมงเช้านะครับ ก็เลยทำให้ปริมาณเหรียญหรือว่ามีผู้คนซื้อและเก็งกำไรเป็นจำนวนมากนะครับ เลยทำให้ราคานั้นพุ่งทะยานพอสมควรนะ โดยการจับคู่เหรียญของ กระดานของ เอช ที เอ็กซ์ นะครับ ก็จะเป็นคู่เหรียญของ จี เอ็ม อี กับ ยู เอส ดี ที นะครับ ส่วนอีกเจ้าหนึ่งนะครับ พอ เอช ที เอ็กซ์ ประกาศปุ๊บนะครับ ประกาศให้เริ่มซื้อขายในเวลา เจ็ดโมงเช้านะครับ ก็มีประกาศของ Bitget นะครับ สามารถฝากถอนซื้อขายได้นะครับ เริ่มซื้อขายในวันที่ สิบสี่ เลย อ้าว อ้าว นะ สามารถเริ่มซื้อขายในวันที่ สิบสี่ เลยนะครับ เวลา เก้าโมงเช้านะ หรือว่าวันนี้นะครับ ขายกับ เอช ที เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ แล้วก็จับคู่เหรียญกับ ยู เอส ดี ที เช่นกันนะครับ แล้วก็สามารถโอนถอนเหรียญได้ในวันเดียวกันนะครับ คือวันที่ สิบห้า เวลา สิบโมงเช้านะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะ ที่ทำให้ผู้คนนั้นเข้าไปซื้อเหรียญตัวนี้จำนวนมากนะครับ แล้วก็เพื่อเก็งกำไรนั่นเองว่าหลังจากนี้มันจะมีผู้คนเข้าไปใช้งานอย่างมากนะครับ โดย ทำให้มูลค่าเหรียญนั้นพุ่งแรงพอสมควรนะมากถึง ห้า สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และภายใน หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็บวกไปแล้วมากถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยราคาณปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน อยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่งสี่สี่ นั่นเอง หรือว่า หนึ่ง เซนนิดๆนะครับ ก็ถือว่าพุ่งแรงมากๆนะ แต่ในช่วงเวลา หนึ่งทุ่มที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ทำไฮสูงสุดนะครับ ในช่วง หนึ่ง สัปดาห์หรือว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาเลย เพราะราคาตอนนั้นของเขาต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆนะครับ แทบไม่มีใครสนใจเลยว่างั้นนะ ก็ปริมาณการเทรดเนี่ยยังไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็มาพีคในช่วง หนึ่ง วันที่ผ่านมานี้เอง อ่า วันที่ สิบสาม นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาหรือว่าเมื่อวานนี้เองนะครับ ที่ทำให้มีผู้คนเข้าไปซื้อขายเหรียญเจ้าตัวนี้เยอะมากๆนะครับ อ่า ส่วนเจ้าตัว GameStop จบไปแล้วนะครับ อัปเดตต่อมาเป็น Cardano นะครับ ทำไมราคา Cardano สามารถถึงจะกระโดดไปแตะได้ หรือว่าพุ่งไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเร็วๆนี้นะครับ นักวิเคราะห์ เอ ดี เอ นะ โดยเจ้านี้นะครับ คุณจาวอนนะ คุณจาวอนเขาได้คาดการณ์ไว้ว่า หลังจากนี้นะครับ Cardano จะพุ่งไป ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ โอ้โห ถ้าพุ่งขนาดนี้นะครับ ผมว่าเกินครับเกินเกินสิบดอลลาร์แน่ๆนะอ่าโดยที่เขาบอกว่าแนวโน้มของแนวต้านนะณจุดนี้นะเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วถ้าทะลุไปได้นะครับ แน่ๆครับบวกขึ้นแน่นอนนะครับ คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆในช่วงนี้นะครับ มูลค่าอาจจะถึงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยพุ่งสูงไปต่อถึง เจ็ดจุดแปด ดอลลาร์สหรัฐ ในอีกไม่ช้านะครับ แล้วก็ตามมาด้วยนะครับอีกเจ้าหนึ่งนะครับที่ prediction ทำนายราคาเหมือนกันนะครับ โดย เทรดเดอร์นะครับอ่า อ่า Trend Rider นะอ่าไม่รู้ว่าชื่อชื่ออะไรหรือเปล่านะ ได้ทำนายเช่นกันนะครับอ่าเนี่ยครับชื่อ Trend Rider นะได้คาดการณ์ว่า Cardano นั้นจะพุ่งทะลุแรงเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ ตอนนี้นะครับน่าจะถึงจุดสิ้นสุดของ ราคาขาลงแล้วนะ หรือว่าช่วงขาลงของ Cardano แล้ว แล้วภายในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ Cardano อาจจะมีการปรับตัวขึ้นสูงอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าน่าจะมีการใช้งานมากขึ้น รวมถึงน่าจะเข้าสู่สภาวะขาขึ้นของ Bitcoin นั่นเองนะครับ โดยคาดการณ์ว่า อาจจะพุ่งไปแตะถึง สิบ ดอลลาร์เลยก็เป็นได้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะถูกอกถูกใจสาย สาวกของ เอ ดี เอ ด้วยนะครับ รวมถึงข่าวลือนะเรื่อง Gemini นะครับอ่า Gemini Gemini นะครับอ่าที่จะจดทะเบียนโทเค็น เอ ดี เอ นะไว้บนตลาดอ่าหลายๆเจ้านะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเรื่องคุณสมบัติต่างๆ มากมายนะการใช้งาน use case ต่างๆ นั่นเองนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ได้ราคาให้เจ้าตัวเหรียญ Cardano นะพุ่ง to the moon ก็เป็นได้นะครับ อ่าอันนี้ก็ ถือว่าสาวก เอ ดี เอ นะได้อัปเดตข่าวสารกันไปอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับ Pepe นะทำสถิตินะ all time high ท่ามกลางบิตคอยย่อนะครับ โอ้ยมีมนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบ Pepe อยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะใจฟูนะครับ นี่ก็เป็นสัญญาณหนึ่ง อย่างก็ได้ว่าตอนนี้ สถานการณ์ของเหรียญมีมน่าจะ มุ่งไปสู่ขาขึ้นแล้วก็เป็นได้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานเนาะรวมถึงวันนี้ก็บวกไปแล้วนะครับ มากถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พุ่งทะยานท่ามกลางที่ Bitcoin นั้นย่อลง หรือว่าทำทรงยังนิ่ง ๆ อยู่นั่นเองนะครับ ก็รวมแล้วนะครับเป็นที่น่าตกใจนะ ที่ผ่านมานะบวกไปมากถึง สองร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำให้ ตอนนี้ทะลุไฮใหม่ไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญมีมอย่าง Pepe นะ แล้วน่าจะพาเหรียญอื่นๆนะครับ พุ่ง to the moon ไปด้วยหรือเปล่านะ ก่อนหน้านี้เราคิดว่า Dogecoin ใช่ไหมครับ ที่จะเป็นเหรียญ ที่ เป็นผู้นำของมีมนะครับ อตอนนี้อารมณ์เหมือนว่า Pepe นะครับจะมาแย่งตำแหน่งนี้ไปแล้วนะ สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ทุกครั้งที่ Pepe moon นะครับ เขาจะพาเหรียญมีมแต่ละเหรียญนะที่เป็นน้องใหม่เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ พุ่ง to the moon ไปด้วยนะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่า อ่ารอบนี้มันจะพุ่งไปได้ไกลแค่ไหน และมีมอย่าง Pepe นั้นจะไปแตะหนึ่งเซนได้หรือเปล่านะครับ ก็ภาวนาไว้เช่นกันนะครับว่ามันจะถึงนะครับ ต่อมามาอัปเดตต่อนะครับมีมจาก Pepe แล้วมาอยู่มาดูฟุกิอินุด้วยฟุกิอินุนะครับ มีข่าวอัปเดตอย่างหนาหูนะ ว่าตอนนี้ใครที่ถือเหรียญฟุกิอินุนะครับ เต็มตัวเลยนะครับ ตอนนี้ข้อเสนอใน proposal ของฟุกิอินุนะครับ ได้มีการเสนอที่จะเผาเหรียญ ฟุกิอินุนะครับ มากถึงเท่าไหร่เนี่ย จำนวนที่เป้าหมายในการเผานะครับ สิบห้าจุดสี่ พันล้านโทเค็นนะครับ และส่งคืนให้กับอ่าเขาเรียกว่า community อีก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านโทเค็นนะครับ ก็คิดว่าเผาเยอะพอสมควรนะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ proposal นี้ผ่านปุ๊บแต่ราคาเขายังไม่ได้พุ่งรุนแรงมากเท่าไหร่นะครับ ก็หวังว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่ง proposal นะครับ ที่ผลักดันให้เจ้าตัวเหรียญ น้องหมาฟุกิอินุนะครับ พุ่ง to the moon ในเร็วๆนี้นะครับ ก็ถ้ามันมี proposal แบบนี้ออกมาก็แสดงว่าหลังจากนี้ฟุกิอินุน่าจะมี เขาเรียกว่า D App ต่างๆ หรือว่าการใช้งาน use case ต่างๆ น่าจะเกิดเพิ่มขึ้นนั่นเอง น่าจะเจริญรอยตาม ชิบะอินุหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนะว่าเขาจะบวกแรงแบบชิบะอินุได้หรือเปล่านะ ที่บวกไป สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ สามหมื่นเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ในช่วงที่ชิบะอินุมีการเผา total supply ออกไปครึ่งหนึ่งโดยคุณวิลทริกเบอร์ทรีนนะครับ ก็อันนี้เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะ อืม ต่อมาเรามาอัปเดตกันรัวๆเลยนะ อ่า คุณเคนายนะครับ ประกาศเผาเหรียญครีนนะ เหรียญกริดนั่นเองนะ อ่า เหรียญกริดนะครับ อ่า จำนวน สี่ร้อยสิบ ล้านเหรียญนะครับ เพื่อ เพื่อเป็นเกียรตินะครับ แก่คุณวิลทริกบูทูรีนนะครับ ที่เขาได้ burn ชิบะอินุมากถึงครึ่งหนึ่งนั่นเองนะ จึงทำให้ผู้คนนั้น คนที่ถือเหรียญมีมที่เป็นน้องหมาชิบะอินุนั้น ค่อนข้างร่ำรวยกันไปพอสมควรในช่วงนั้นนะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีมากๆนะ อยู่ดีบวกมาอย่างมหาศาลนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ การเผาครั้งนี้นะครับ ยังไม่ได้ผลักดันให้เหรียญคลีนนะครับ อ่า เหรียญคลีนหรือเหรียญกิจเนี่ย พุ่ง to the moon แต่อย่างใดนะ แต่ราคาก็ยังคงทรงๆ นิ่งๆอยู่นะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญ support ใน chain ของชิบะเรียมนะครับ ว่าตอนนี้จะผลักดันให้เหรียญชิบะรวมถึงเหรียญ Bone นะ เหรียญ Bone เหรียญริชนั้นพุ่ง to the moon ได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ดึงดูดนักลงทุนเข้าไปใช้งานบน chain ของชิบะเรียมนะครับ ก็หวังว่าทั้งชิบะทั้งเหรียญ เค ไนน์ เนี่ยเหรียญคีนนะครับอ่าน่าจะพุ่ง to the moon ในเร็วๆนี้นะ
ก็ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจเนื้อหาแบบนี้นะก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ